นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากเครนก่อสร้างถล่มพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้โดยมีครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน1รายและบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจำนวน9หลังคาเรือน เนื่องจากเมื่อวันที่ 12 กันยายน เวลาประมาณ 15:10 น.ได้รับแจ้งจากเทศบาลนครนครสวรรค์ว่าเกิดเหตุทาวเวอร์เครนน้ำหนัก 8 ตันหักล้มภายในโครงการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยสูง 19 ชั้นเป็นเหตุให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย 9 หลังคาเรือนและมีผู้เสียชีวิต 1 ราย ด้านนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้สั่งการให้เทศบาลนครนครสวรรค์ทำคำสั่งระงับการก่อสร้างห้ามใช้อาคารและการรื้อถอนทาวเวอร์เครนรวมถึงบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบแก้ไขระบบไฟฟ้าภายในบ้านขนย้ายสิ่งของอพยพไปยังที่ปลอดภัยและสำรวจความเสียหาย และให้ทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครสวรรค์ร่วมตรวจสอบโครงสร้างประสานงานและคำแนะนำข้อระเบียบกฎหมายตามพรบควบคุมอาคารให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทราบพร้อมทั้งตรวจสอบโครงการของพื้นที่ก่อสร้างของโครงการ และให้ทางสำนักงานคปภ.จังหวัดดำเนินการประสานกับบริษัทประกันภัยที่ทางบริษัทผู้รับเหมาได้ทำไว้เพื่อเร่งรัดเงินชดเชยเยียวยาผู้เสียชีวิตตามกรมธรรม์ ด้านตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นำเจ้าหน้าที่จากพิสูจน์หลักฐานเข้ามาอำนวยการจราจรตรวจสถานที่เกิดเหตุบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเรสซิเดนต์จำกัดในฐานะนายจ้างยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบการให้ความช่วยเหลือตามสัญญาจ้างและการประกันอุบัติเหตุจากการทำงานจากที่พักให้กับผู้ได้รับผลกระทบบางส่วนให้กับทางผู้เสียหายต่อไป
ทางบริษัทเขาได้จัดทำไว้นะ โดยทั้งผู้ที่เสียชีวิตด้วย นะแล้วก็รวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบเช่นอาคารบ้านเรือนเสียหายต่างๆนะฮะ เท่าที่ทราบก็คือบางทีก็เสียหายเรื่องของ อาคารนะครับกระจก นะหรือหลายจุดก็เป็นสิ่งของใช้นะครับของ ครัวเรือนต่างๆนะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วก็ ในเรื่องของจิตใจสำคัญมากก็คือว่าขณะนี้หลายคนก็ ตื่นตระหนกนะฮะอย่างบางครัวเรือนที่ไม่ได้รับผลกระทบแต่อยู่ใกล้เนี่ยเขาก็ยังตกใจว่าเอ๊ะ จะมีความปลอดภัยอย่างไรบ้างตอนนี้กรมสุขภาพจิตนะครับก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับมาดูแลเรื่องของ จิตใจให้กับผู้ที่ ได้รับผลกระทบทั้ง9ครัวเรือนรวมถึง ภรรยาของ คนที่เสียชีวิตนะฮะที่เสียชีวิตก็ได้มาดูแลจิตใจด้วย นอกจากนี้แล้วเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็มาดูแลอย่างวันนี้ก็เข้ามาเยียวยาคือดูแลด้านจิตใจแล้วก็นำสิ่งของอุปโภคบริโภค นะครับมามอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบนะเพื่อเป็นการ ให้ขวัญกำลังใจ กลับมานะครับด้านคดีนั้นก็มอบหมายให้ทางตำรวจภูธรจังหวัด นะครับอยู่ในเขตสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยเข้าไปดูแลด้านคดีต่างๆว่าการดำเนินการเป็นอย่างไรอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็จะรายงานให้เข้ามาอีกทางหนึ่ง นะส่วน ในส่วนของบริษัท เซ็นทรัลพัฒนานะครับซึ่งเป็น เจ้าของโครงการคอนโดมิเนียมเนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบ ในด้านของ เรื่องของค่าเสียหายต่างๆนะฮะค่าเสียหายต่างๆที่มีผลกระทบ รวมถึงการดูแล ลูกจ้างนะครับซึ่งเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายตรงนี้ก็จะมีเงินกองทุน ส่วนที่จะมาช่วยทั้งเป็นกองทุนทดแทนอะไรเนี้ยทางจัดหางานจังหวัดก็มาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จะได้เงิน ไปช่วยครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเป็นก้อนหนึ่งนะครับที่จะดูแลส่วน เมื่อสักครู่นี้ผมสอบถาม ภรรยาผู้เสียชีวิตว่าต้องการอะไรเขาต้องการจะนำ ศพของสามีเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่กัมพูชา ขั้นตอนก็จะมีคือตอนนี้ ทาง จังหวัดก็ประสานให้ทางอำเภอเมืองนะครับจะออก ใบมรณบัตรนะครับ ให้แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องหนังสือที่เกี่ยวในส่วนที่เกี่ยวข้องโดย แจ้งไปทางบริษัทแล้วก็ให้ดำเนินการนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่ประเทศกัมพูชา ตรงนี้ก็จะดำเนินการประสานงานต่อไปครับ นะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ คลายกังวลนะครับว่ากรณีเกิดอุบัติภัยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ทางจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะปภ.จังหวัดก็จะเป็นส่วนในการประสานงานทุกภาคส่วน ก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะฮะดังนั้นก็ ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนได้คลายกังวลแล้วก็ในส่วนของ อาคารสถานที่นะฮะโดยเฉพาะ คอนโดมิเนียมหลังนี้เนี่ยทางเทศบาลก็จะเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่า ดำเนินการถูกต้องตามรูปแบบแปลนหรือไม่อย่างไรนะครับตอนนี้ก็ระงับชั่วคราวไปก่อนครับ